ครับสวัสดีครับผมภาคย์ จริยานุกูลพันธ์นะครับหน่วยงานตรวจสอบภายในทำการ รายงาน weekly report ครั้งที่ 18 ระหว่างวันที่ 5 ถึง 9 พฤษภาคม 2557 นะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับมีหัวข้อที่ดำเนินงานเสร็จสิ้นนะครับทั้งสิ้นประมาณ 5 หัวข้อด้วยกันนะครับ 1 ตรวจสอบสต็อกมาดามโมรีนะประจำสัปดาห์นะครับ 2 ก็มีการตรวจสอบ การยักยอกเงินและขโมยสินทรัพย์นะครับ ของหน่วยงาน TSR หน่วยงานทีมพี่ปีเตอร์นะครับ 3นะครับมีการตรวจสอบค่าใช้จ่ายนะครับประจำเดือนพฤษภาคมนะครับ 4นะครับตรวจสอบเงินการหักเงินออมของพนักงานนะครับที่ทำการกู้แลบนะครับคุณทัศพรนะครับ 5นะครับจัดการระบบควบคุมโทรศัพท์นะครับหน่วยงาน TSR ให้เป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนงานที่ยังค้างอยู่และดำเนินการให้เสร็จภายใน week หน้าก็คือการตรวจสอบค่าคอมมิชชั่นนะครับประจำเดือนเมษายนนะครับที่จ่ายในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับนี่คืองานที่เสร็จสิ้นและค้างอยู่นะครับของหน่วยงาน ตรวจสอบภายในนะครับผมขอจบรายงาน weekly report เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ